เฮ้ยเฮ้ย
มื้อนี้ถือพั่วนี่เป็นกรรมกรเต็มขั้นแล้วว่าตัวละ
อ่ากรรมกรวะ บ่แม่นสร้างอีพ่อเลยกรรมกรตักทรายตักหินไปธรรมดาบ้านน้องนี่ล่ะ
โอ้โห
สร้างไงก็อยู่พุ่นเนาะบ่
มาซอยเพิ่นเทคาน
เออ
ศาลาเนาะครับเนาะ
เออสลาบ้านน้องนี่ล่ะ
ครับ มนุษย์เฮานี่ร้อยแปดพันอย่างเลย
ร้อยแปดพันอย่าง
โอ้ปานนั้นเลยติครับ
อืม
โอ้
มีหลายอย่างคันว่าสัววันย่างก็ย่างกันบ่ได้มาก็บ่ได้มาตะเกีย แต่เจ้าของบ่อยากมาเองนะ
ถ้า โอ้ครับ
ว่าแต่ยากมันก็บ่ได้มาแก
จริงๆเราเป็นข้ออ้าง
เออเป็นก่ออ้างว่ายากกันของก็บ่บ่บ่มันเปลี่ยนความบ่ได้มาเลย
โอ้ โอ้ โอ้
มันค้าอย่างนี้
โอ้นี่คือเป็นข้ออ้างสุดแล้วตลอดนะ
อืมมันไปได้ทุกอย่างคน
ครับครับ อันนี้มันถ้ำนะครับนะ
บ่มันทำดอก
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ไปทำบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ทำบุญโดยการ ซอยเพิ่น เทคานศาลาครับพี่น้องครับไปเป็นกรรมกรจากมือครับมื้อน่ะเนาะ ผมกับไอ้หลอดนัดกันไว้ครับพี่น้องครับสิไปซอยอาจารย์แล้วเนาะครับเนาะ ซึ่งก็คือพระอาจารย์น้อยครับพี่น้องซึ่งเราเป็นพระนักพัฒนาเนาะครับเนาะ โอ้เราเฮ็ดเราสร้างดีหลายครับพี่น้องครับ ญาติโยมละแวกนี่ก็ศรัทธานะครับเนาะ มื้อนี้มากันอุ่นหนาฝาคั่งพอสมควรครับพี่น้องครับ มาซอยเรายกศาลา ซึ่งเป็นศาลาหลังใหม่ไว้ปฏิบัติธรรมมาท่านครับพี่น้องครับ ไปครับ มาซอยกันพี่น้องมื้อนะครับซอยกัน ยกปูนซอยเพิ่นเนาะครับเนาะ ที่เฮ็ดได้ก็คือต้องนี่นะครับหิ้วถังปูนคุปูนซอยเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดหยังก็ตุลอดอะ
ตักซ้ายอาจารย์
โอ้ตักไสอาจารย์
โอ้
ว่ายังไง
วัตถุ
จิตอาสาซอยกัน
จิตอาสาเทคานเทศลา
โอ้สิเฮ็ดหยังก็ครับเด้อสิเฮ็ดหยังก็
เทศลาเทศลา
เฮ็ดศาลาติโอ้เทคานศาลาวัดป่าเนาะวัดถ้ำเนาะ
เทคาน วัดวัดวัดธรรมวัดน้ำทิพย์
ครับ โอ้
สายทิพย์
วัดถ้ำสายทิพย์
อืม
โอ้ครับครับ
หน้าแรกมันก็บ่มีน้ำทิพย์แล้ว
<laughs> โอ้
เฮ้ยเฮ้ย ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จเองมัน เร็วมืออื่นก็มาเฮ็ดอีก
โอ้มาใส่กันหลายเด้อพี่น้องเด้อ งามเนาะ โอ้นี่แบบศาลาว่าซั่นครับพี่น้องครับอาจารย์เราไม่เบิ่งเนาะ งามเนาะ โอ้ คักขนาดครับอาจารย์ครับงามหลาย โอ้
อันนี้ข้างหน้า อันนี้ข้างหน้า
มีขนาดนะ
นี่ข้างหน้าอันนี้ด้านหลัง
โอ้นี่ด้านหลังนะครับเนาะ
ด้านหลัง
ครับ
ด้านหน้า
โอ้ อาจารย์ได้แบบมาจากไหนครับ
อันนี้มาแต่ทางเหนือ
โอ้ได้แบบมาทางเหนือนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับพระอาจารย์ละว่าได้แบบศาลามาแต่ทั้งภาคเหนือว่าซั่นครับโอ้งามหลายเนาะครับเนาะ ถ้าสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์นี่โอ้บ่อยากคิดนะพี่น้องเนาะ คือสิตั้งตระหง่านอยู่เทิงภูเขาครับพี่น้องครับ ที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็คือสิอาศัยแรงศรัทธา จากญาติโยมจากพุทธศาสนิกชนทั้งหลายแล้วเนาะพี่น้องครับ แต่ผมเชื่อว่าด้วยศรัทธาอันแรงกล้าของพระอาจารย์นะครับเนาะ ซึ่งเราเป็นพระนักพัฒนา พระหนุ่มครับพี่น้องครับ ผู้มีความ ศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะครับเนาะ จากมือหนึ่งคือสิสำเร็จสวยงาม ให้พวกเขาได้เห็นครับพี่น้องครับ มาเอาใจซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำได้เด้อ
มามา
นี่
ดีแล้วมาดีกว่าไม่มา
อ๋อเมื่อวานเนี่ยว่าคือบ่เห็นผู้ใหญ่ประกาศเนาะเมื่อวานน่ะ
ช่วยกันมาตลอดเนาะ
ช่วยกันกินช่วยกันเฮ็ด
นั่นนะ
ประเทศไทยบ้านเฮา อยู่ไปกินไปช่วยกันไป เนาะคนน่ะ เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เนี่ย ตั้งแต่ขาดแล้ว
ครับ
น้องอยากจะหาของหมู่บ้านนี่
เมื่อวานนี่ไป สวมขันช่วยตาสวงวัดก้อนแจ้งว่า
อัน
แล้วพอดีมื้อนี้
โอ้ขยันขันแข็งขนาด เป็นไงแม่เมื่อยยังครับบ่เมื่อยนะโอ้แม่เราบ่เมื่อยครับ
ย่านมันย่านมันหลวม
เป็นไงครับไอ้ ไปเรื่อยไปเรื่อย ไปเรื่อยนะครับเนาะ นี่อาจารย์ของเขานะครับเนาะนมัสการครับอาจารย์ครับ
อะไรครับคุณยาย
อืม
โอ้แค่เหรอ
สว่านเจาะบ่เข้าเลยดิ
แม่นบอกครับ
เอาแบบทั้งแบบแน่นๆเลย โอ้เมื่อวานนี่ลืม ลืมซื้อน้ำยา
จริงที่งำเลย
ครับ ไทยไทยครับ เศร้าเมื่อยกันเนาะแม่เนาะเศร้าเมื่อยกันครับโอ้ครับ ครับครับบอบอครับ โอ้มวนมวนครับบอบอเบ้ากับบ่ได้มวนนะครับเนาะ โอ้ ครับโอ้เต็มครับเต็มเต็ม เป็นไงไอ้ได้ที่ยังครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ครับพี่น้องครับซอยกันคนละไม้ละมือนะครับเนาะ โดย มาด้วยใจครับพี่น้องครับผู้ใดว่างก็มาซอยกันนะครับเนาะ นี่ก็คือเป็นความสามัคคีของคนในหมู่บ้านครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องสำนักสงฆ์นี่ก็อยู่ทั้งภูเขานะครับเนาะสำนักสงฆ์ถ้ำสายทิพย์ครับ พิกัดก็อยู่บ้านกลางอำเภอเกษตรจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง ซึ่งก็มีพระอาจารย์รูปเดียวนี่แหละครับที่เพิ่นประจำอยู่นี่นะครับเนาะ เราเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีหลีครับพี่น้อง
ตอนนี้บ่มีผักหวาน
บ่บ่มีแถวนี้บ่มีฝุ่นอยู่บางถึงฝุ่น
มื้อนี้ถือพั่วนี่เป็นกรรมกรเต็มขั้นแล้วตัว
อ่ากรรมกรวะบ่แม่นสร้างอีพ่อเอ้ยกรรมกรตักทรายตักหินไปธรรมดาบ้านน้องนี่ล่ะ
โอ้โห
สร้างไงก็อยู่พุ่นเนาะบ่
มาซอยเพิ่นเทคาน
เออ
ศาลาเนาะครับเนาะ
เออสลาบ้านน้องนี่ล่ะ วัดธรรม
ครับวัดถ้ำสำนักสงฆ์ถ้ำสายทิพย์เนาะตลอดเนาะ
เออน่า
กินข้าวแล้วเรียบร้อย
กินแล้ว
ครับโอ้ครับครับ
กินที่นี่แหละวัดธรรม
ครับครับ เอามาซอยงานเขาก็นี่แหละเนาะครับสะดวกกินไทยก็กินนั่นเนาะตัวเนาะ
เอ อกินใส่ก็เข้าน้ำน้ำปลาเอาตกท้องก็ของเขาเนาะ
ครับ
ยำเขาแก้แก้บ่ยัง
มักยังยังก็แป๊บแป๊บ
แต่แล้วว่ายังก็เจ้าจ้ะ ฮ้อนเหลียว
เอ้ยเฮ้ย ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเสร็จเองมัน เร็วมืออื่นก็มาเฮ็ดอีก มืออื่นมืออื่นอีก
<laughs>
ก็ตามันมันเครื่องรถคันพันเบิดเนาะ
มาได้มาแล้วสิ
บอกมันออกมาเลย
เปลี่ยนได้พุ่นมันน่ะ
อืม
บ่ค่อยบ่ไกล
แม่นต้องไปเคลียร์คุณไว้
อยู่กับหม่องบ่อนผัว เสียเวลามันคนอีก
ไปกวดตามตามจะคุณเขา
แม่น
ต้องดันให้ได้
ได้
มันบ่ใช่หรอกบ่ใช่
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าพาพี่น้องมาเอาบุญนะครับเนาะ มาซอยกัน เทคานสร้างศาลาอยู่วัดถ้ำครับพี่น้องครับหรือว่าสำนักสงฆ์นะครับเนาะถึงภูเขาพุ่นนะครับ ถ้ำสายทิพย์ทางชัยภูมินะพี่น้องอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอเอาบุญมาฝากพี่น้องนำนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ